สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ หลังจากที่เลขออกครับ ก็ได้มาพ้อกันครับ ก่อนอื่นครับ เหมือนเดิมครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับเนาะ เลขมันไม่เข้า 3 ตัวครับ แต่ว่าเลข 2 ตัวเนี่ยคือเข้าอยู่ครับ คือเลขล่าง 79 ไอ้ 8998 นี่ครับ เลขบนเนี่ย มันมีส่วนน้อยครับ แต่ว่าส่วนหลายนี่จะมีเป็น 68 ส่วนหลายนี่จะมีเป็น 68 ซะส่วนใหญ่ครับ แต่ 98 89 เนี่ย มีเป็นส่วนน้อยครับ แต่ว่าไอ้ 97 79 นี่คือเยอะมาก ไอ้เลข 2 ตัว แต่ว่าผมงึดครับ เลขผีบ้าอีหยังถึงมาออกแต่ 79 79 นี่ออกมาได้ 4 ครั้งแล้วครับ ตั้งแต่เดือนธันวา 97 เดือนมกรา 79 มีนา 79 เมษา 79 หมดเลขออกแล้วบ่ คือออกแต่เลขเก่าๆ งวดก่อนครับ งวด 1 เมษา เลขที่ว่าเพิ่นฝัน เลขที่ว่าเพิ่นได้มาครับ มีแต่เลข 79 76 ทุกคนเลยครับ แต่ว่ามันมาออกงวดนี้ เห็นบ่ครับ คนที่ว่าเพิ่นฝันแม่นๆ นะ ต่างคนกับฝันได้ 76 76 76 76 79 สินะ เต็มหมดเลย มันบ่ออกครับ สุดท้ายครับ มาออก 79 16 เมษาซ้ำ กะบ่เป็นหยังครับ สงสัยก็หมดเลขออกนี่ละมั้งครับ หรือว่าอาจจะขี้คร้านหาเลขอื่นก็เลยออกเลขตัวเก่า งวดนี้ครับ หรือว่ามันจะมา 79 97 อีกตัวเก่านี่บ่ครับ ลองเบิ่งครับ สักห้างวดเนาะ เพราะว่ามันไล่ทุกเดือนมาแล้ว 79 97 นี่ไล่ทุกเดือนมาแล้ว งวดวันที่ 2 พฤษภาเนี่ย บ่ 97 79 มาอีกเมืองนี่ งวดนี้แรงงาน แต่ถ้าบอกถึงครับ ส่วนใหญ่ครับ อันนี้ความคิดผมเด้ ส่วนใหญ่ครับ เลขแรงงานเนาะ คำว่าใช้แรงงานนี่คือมันเป็น 9 อยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่ใช้กำลังเนี่ย มันเป็น 7 ใช้แรงเนี่ยคือมันเป็น 9 หรือจะเป็น 97 79 อีกว่างวดนี้ แต่เลขต่องวดของผมครับ ผมขออนุญาตบอกเลขต่องวดผมเลย เลขต่องวดผมครับ งวดที่ 1 เมษา ผมบอกเลข 76 79 มันบ่ออกเสยเลย งวดนี้ครับ ผมขออนุญาตบอกเลขตัวเก่าครับ 2 พฤษภา 67 เลขต่องวดของกบนาครับ คือเลข 297 297 และก็ 597 นี่คือเลขต่องวด 3 ตัว สองหางครับ แล้วก็เลขล่างครับ 02 08 แค่นี้พอครับ นี่คือเลขต่องวดของผมครับ 297 597 02 กับ 08 นี่คือเลขต่องวด แต่ถามว่าผมถืกเลขบ่ ก็เหมือนนะครับ ไม่ถูก หลายๆคนครับอาจจะถูกก็ได้เนาะ อาจจะหลายๆคนอาจจะถูกก็ได้แต่ว่าความฝันที่ว่าผมเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับ ก็มันเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะแต่ก็บ่คิดครับว่าเลขมันจะมาตัวเก่าบ่คิดว่าเลขมันจะมาเลข7997ตัวเดิม ไผก็บ่คิดครับแต่ว่าบางคนอาจจะถูกก็ไม่ว่ากันครับบางคนอาจจะถูกเลข3ตัวก็มี แต่ว่าเลข3ตัวในคลิปผมครับยอมรับว่าไม่มีนะครับไม่มีเลย แต่ส่วนใหญ่ถ้าหากว่าย้อนกลับไปเนี่ยผมคิดว่ามีแน่นอนครับ บางคนน่ะ มันเป็นเลขส่วนใหญ่ที่ว่าเขาตามแต่ งวดที่ว่าล่าสุดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับที่ว่าหลายๆคนบอกเลข76 79น่ะ ผมบ่ได้เอาเลขของฝันของเพิ่นมาเล่าเนาะเพิ่นก็ซื้อเลขตัวเก่าครับซะส่วนใหญ่ แต่ก็ซื้อบ่ได้นะครับเพิ่นซื้อหน่อยเพราะว่ามันเป็นเลขที่ว่า งวดนี้ก็อันเด้ไอ้ที่ว่า79งวดนี้ก็อันครับแต่ว่าบางพื้นที่ผมไม่รู้ว่าอันไหมแต่ว่ามีบางเจ้าแถวๆนี้ก็อันเหมือนกัน ก็บอกไปมากกับบ่ฮู้จักสิเว้าอีหยัง บ่แม่นว่าบ่ฮู้สิเว้าหยังบ่ฮู้ว่าสิเว้าเรื่องเลขอีหยังล่ะเพราะว่า เลขคนฝันได้นู่นนี่นั่นบางเทื่อมันก็บ่มาสินะครับเนาะก็จักสิว่าจะได้ล่ะ บางเทื่อก็ขึ้นยากครับขึ้นยากแต่ได้เงินเลข ปกตินี่ถ้าเลขออกแล้วเนี่ยผมก็ มีแต่แนวสิเว้าครับมีแต่แนวสิเว้าให้ทุกคนได้ฟังนะครับแต่ก็คือว่าครับต่างคนต่างเลขออกกับมีแต่เจ้านั้นดังเจ้านี้ดังเนาะแต่กบนาครับ บ่ดังครับ ดับ <laughs> ดับแต่ว่า คำว่าดับเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเลขไม่เข้านะ บางคนครับเห็นตัวเลข ยอมรับว่าเห็นตัวเลขจริงแต่ส่วนใหญ่ครับกบนาเนี่ยจะเน้นบาบอเรื่องเลข3ตัวมากกว่าส่วนใหญ่จะให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่เนาะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้มันก็บ่มาคือเก่าครับเนาะ ก็คือว่าเลขพี่บ่าอย่างสิมาแต่79 79 79งวดพุ่นออก79แล้วก็มา78แล้วก็มา79อีกว่าจังครับ หลุดแต่หลัก7งวดนี้มาเบิ่งครับนี่งวดนี้สิมา7อีกบ่นี่แต่คิดไปคิดมาเอ้า มันออกแต่หลัก7หลายเนาะ78 79 78 79เอ้างวดนี้เอาเลยนี่789นี่3ตัว นี่ ผมเลย ผมเมื่อกี้มันออก598งวดนี้เนาะปกติหลายๆงวดที่มานะมันออก79 79 78 79เนี่ยงวดนี้ครับนี่ ลองมือเลยครับ789หรือ798อีกรอบหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นเลขพิเศษครับ ผมเนี่ยต่องวดก็คือมี297 597เลขพิเศษครับเลขพิเศษแดงๆเลยครับคือ789เลขเรียงเลยครับงวดนี้ เนี่ยงวดนี้ผมจะลองซื้อนี่ซื้อลอตเตอรี่ไปเลย ปกติครับซุมื้อนี้ครับ ไอ้ทุนทรัพย์หน่อยครับซื้อลอตเตอรี่บ่ค่อยหลายซื้อหลายมันก็บ่ถือครับคนที่ถือครับซื้อเลขลอตเตอรี่2ใบก็ได้เงินละแต่ว่ากบนาครับซื้อเลขหลายหลายบ่ค่อยมีโชคปานใดครับซุนี้บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดบุญได้ก็เฮ็ดบุญอยู่ครับเข้าวัดอยู่แต่ว่า เหมือนว่านะครับเนาะคนเฮาน่ะบางทีครับ โชคมันก็ไม่ได้เกิดกันทุกงวดนะ ไผสิถือเลขกันทุกงวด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 เนี่ยผมยอมรับว่าผมถูกเลขดุมากถูกเลขบ่อยมากครับตั้งแต่ ปีกว่าๆเกือบ2ปีครับก่อนที่ว่าพ่อจะมา ล้มป่วย ตั้งแต่ก่อนที่แม่เสีย หลังที่แม่เสียปั๊บหลังจากนั้นมาครับผมถูกเลขแทบจะตลอดเลยถูกเลขแทบจะทุกงวดเลยแต่หลังจากที่ว่า มาสักพักที่ว่าพ่อบ่สบายครับไม่ค่อยถูกเลย เหมือนว่าครับคนเฮาสิถือเลขทุกงวดได้นี่ครับบางเทื่อก็ ยากครับ แต่ว่ามันก็เฉียดเนาะเฉียด ผมเนี่ยก็พยายามจะหาแนวทางครับหาแนวทางคนที่ว่าฝันแม่นๆครับบางคนครับฝันแม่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 นแต่ว่าบัดพอเลขออกมือออกบางครั้งมันก็ไม่ตรง แต่จำคำผมไว้นะครับว่า ถ้าหากว่า งวดนี้เลขไม่เข้า แต่ละคนจะไม่เล่าความฝันใหม่ เพิ่นจะตามเลขตัวเก่า นี่นะครับที่ไปที่มาของแต่ละคนที่ว่าเพิ่นถูกเลข กบนางวดที่แล้วคือบ่เห็นเลขตัวนี้คือบ่เห็นเลขตัวนี้แต่ถ้าเป็นงวดก่อนน่ะมีอยู่ ก็ใช่ครับ เพิ่นน่ะเล่าความฝันถ้าหากว่างวด ไอ้16เมษาเลขบ่เข้าเพิ่นก็จะเอาเลข16เมษาครับไปซื้อ2พฤษภา คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับคนที่ว่าเพิ่นเล่าฝัน76 79 76 79ทุกคนเลยครับ เพิ่นบ่ได้เล่าฝันให้ผมฟังงวดวันที่16เมษา เพิ่นเอาเลขงวด1เมษาครับมาซื้องวดที่16เมษา76 79นี่ครับคือที่ไปที่มาของความฝันและก็ของแต่ละคนครับที่ว่าเพิ่นเล่าฝันให้ฟัง งวดนี้ครับลองมานะครับเด้อ บ่แน่อาจสิมาก็ได้เพราะว่า ผมคิดเลข789ผมคิดเป็นเลขพิเศษ เลขพิเศษของกบนา บอกไปมากกับเหงื่อแตกบ่แม่นว่าบ่ถือเลขบ่เหงื่อแตกเลย กับ คิดหยังบ่ออกครับ เลขบ่ถือบางทีก็คิดหยังยากคิดหยังบ่ออกเลยคิด มันบ่แม่นความฝันเนาะแต่ว่าหากว่าเป็นความฝันของผู้นั้นผู้นี้เอามาเล่าเนี่ยผมก็ยังไปต่อได้เด้ก็ยัง สามารถบอกความฝันของผมไปต่อได้แต่ก็มีหลายคนครับที่ว่าความฝันของแต่ละคนที่งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ของเพิ่นเขาเนาะ9779หลายคนเติบอยู่ เดี๋ยวผู้ใดเว้าฝันมานะครับจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นครับต้องกราบขอโทษขออภัย พ่อลุงแม่ป้า พี่ๆน้องๆทุกๆคนครับเนาะที่ว่า เลขมันบ่เข้า3ตัวครับต้องยอมรับครับว่าเลขไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับเนาะกับบ่ว่ากันครับผมบ่ถือเหมือนกันครับงวดนี้บ่ถืออีกแล้วครับบ่ถือจนชินละ งวดหน้าเอาไหมบ่แม่นงวดหน้าดิ2พฤษภาคมลุ้นไปพร้อมกันครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม